แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ
Hey baby.
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เลขลุงนิล แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก เด่นบนงวดนี้ให้เด่นหนึ่ง รองแปด ชุดสามตัว งวดนี้ให้ หกศูนย์ห้า หกเจ็ดสอง หกแปดหนึ่ง ชุดสองตัวบน ให้ ศูนย์ห้า เจ็ดสอง และแปดหนึ่ง ส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นสอง รองแปด ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ แปดสอง แปดสี่ และแปดห้า แนวทางเลขเด็ดจากแอดลุงนิล
Hey baby.
ใบนี้เป็นเลขชุดสรุป หนุ่มเฮงมุกดาหาร เป็นชุดบนนะคะ ใบนี้ ชุดบนงวดที่ผ่านมาหลุด ไม่เข้า งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก วิ่งบนงวดนี้ให้วิ่งหนึ่ง ชุดสามตัวให้เน้น แปดเก้าหนึ่ง ส่วนชุดสองตัวบนให้เน้น เก้าหนึ่ง และหนึ่งเก้า แนวทางเลขเด็ดจากแอดหนุ่มเฮง มุกดาหาร ใบนี้เป็นเลขยายผา ผาสวรรค์บรรเลงเลข งวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้า งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และหนึ่งศูนย์ แนวทางเลขเด็ดจากยายผา ใบนี้เป็นเลขชุดคู่โต๊ดบน แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้าสามตัวแตก งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ หนึ่งสามเจ็ด สี่สามเจ็ด แปดสามเจ็ด และเก้าสามเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทย ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขชุดสรุป ชุดสามตัวสองตัว แนวทางรัฐบาลไทย แอดคม งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น หกแปดห้า สองแปดห้า สองแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หกห้าศูนย์ และหนึ่งหกสี่ ชุดรองงวดนี้ให้ หกสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ สี่แปดห้า สี่แปดหก สองสามเจ็ด และสี่แปดเจ็ด ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น สามศูนย์ ห้าศูนย์ สามเจ็ด แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้า สองเจ็ด ห้าเจ็ด และสามห้า แนวทางเลขเด็ดจากแอดคม เลขตามล็อก แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตรงๆ แปดศูนย์ ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ ห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด เลขตามล็อก ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นล่างคู่เดียว เลขแอดต่อ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตรงๆ แปดศูนย์ สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้เน้น สี่แปด เม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น สี่แปด แนวทางเลขเด็ดจากแอดต่อ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขสวยประหาร แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ ศูนย์สาม ศูนย์หก หกสาม และ หกหก ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย แอดอัมรินทร์ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น หนึ่งห้า และ เก้าสี่ เม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น หนึ่งห้า และ เก้าสี่ ส่วนชุดกันงวดนี้ให้กัน เก้าหนึ่ง ใบนี้เป็นเลขคนชอบเที่ยว แนวทางรัฐบาลสัญจร งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น แปดเจ็ดศูนย์ ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์แปด และ ศูนย์ห้า เลขคนชอบเที่ยว ใบนี้เป็นเลขแอดเหนือเมฆนีออน แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า และ สามหก ใบนี้เป็นชุดเน้น แอด ซังคนขี่ตั๋ว แนวทางรัฐบาลสัญจร งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้เน้น ศูนย์ศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด และ เจ็ดศูนย์เจ็ด ชุดสองตัวบนงวดนี้ให้เน้น ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด และ เก้าเจ็ด ใบนี้เป็นเลขชุดสรุปล่างแอดสม แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ สามหก ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสอง แปดสี่ และ แปดสาม แนวทางเลขเด็ดจากแอดสม ดวงท่านจะรวย แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้ หกศูนย์ห้า หกหนึ่งห้า เก้าหกห้า และ ศูนย์เก้าห้า ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ ห้าหนึ่ง ห้าหก หนึ่งหก เก้าศูนย์ เก้าห้า และ ศูนย์ห้า ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทย ไม่ระบุชื่อนะคะใบนี้ งวดที่ผ่านมาให้แม่น ให้เข้าสามตัวโต๊ด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น สองสามสอง และ สองสามสี่ และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
Hey baby.